ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ลุงตั่นด้วยนะครับ
สวัสดีครับ พี่น้อง FC ที่ น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับ ลุงตั่นคนบ้านนา ชาแนล อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ หวยออกไปแล้วเนาะ ลุงตั่นก็จะมา วิเคราะห์งวดถัดไปให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ วันนี้ก็จะมาวิเคราะห์ แนวทางหวยฮานอยนะครับ งวดประจำวันที่ 16 นะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2567 นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ สูตรที่ลุงตั่นให้ไปเนาะ ก็ ตัวเลขที่ลุงวางเนาะ อยู่สองตัวที่ลุงดึงมาวางนั้นก็ หลุดนะครับ ไม่เข้านะครับ แต่ว่า ผลลัพธ์นะครับ ผลลัพธ์ที่มีในตาราง แต่ลุงไม่ดึงมาวางนั้นก็ เข้าอยู่สองนอยนะครับ ก็บน นอยพิเศษเนาะ ก็ 21 เนาะ แล้วก็ นอย ปกติ ก็ บนเนาะ 31 นะครับ นี่ก็คือตัวเลขที่มีในตารางนะครับ ส่วน หลักร้อยเนาะ ก็มาหนึ่งตัวนะครับ ก็ไปเข้านอย เฉพาะกิจนะครับ ก็คือ 9 นะครับ ท่านที่ จับจุดเพิ่มเติมเนาะ ก็อาจจะโชคดีกันไปนะครับ ส่วน งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้เนาะ ลักษณะของสูตร หรือว่าตัวเลขผลลัพธ์จะเป็นยังไงก็ ไปติดตามรับชมกัน
มาดูตัวเลขในตารางกันนะครับ หลังจากที่ลุงตั่นได้ ทำการ วิเคราะห์หาผลลัพธ์เรียบร้อยแล้วเนาะ ก็จะนำผลลัพธ์มาลงใน ตารางตรงกลางนี้นะครับ งวดประจำวันที่ 16 กุมภา 67 เนาะ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ ช่องที่ 1 ก็คือ ได้ 6 นะครับ ช่องที่ 2 ได้ 7 ช่องที่ 3 ได้9เนาะแล้วก็ช่องที่4เนาะได้2นะครับ ตอนนั้น จากนั้นก็เอาผลลัพธ์เนาะไปบวกลบ1เพื่อที่จะลงใน ตารางซ้ายขวานะครับ ช่องที่1เนาะเป็น6แล้วเนาะฝั่งนี้ก็เป็น7ฝั่งนี้เป็น5นะครับ ช่องที่2 7ฝั่งนี้ก็เป็น8เนาะฝั่งนี้ก็เป็น6นะครับ ช่องที่3เนาะ9เป็น0นะ ฝั่งนี้ก็เป็น8แล้วก็ช่องที่4 2ฝั่งนี้เป็น3แล้วก็ ฝั่งนี้เป็น1นะครับ ก็ได้มาครบทั้ง12ช่องนะครับ ต่อไปก็จะ มาหา เลขเด่นเลขรองนะครับซึ่ง เลขเด่นเลขรองนะครับลุงตั่นก็จะใช้ กลุ่มตัวเลข ในตารางนะครับที่อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับซึ่งงวด ประจำวันที่16กุมภาพันธ์เนาะ ลุงตั่นให้เด่นอยู่ที่ เด่น8เนาะ เด่น8รอง6นะครับ พี่น้อง FC ชอบ8รูด8นะครับชอบ6รูด6นะครับ ต่อไปก็จะมาดู ชุด2ตัวนะครับ ก็จะใช้ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ในตารางเนาะในการจับวางชุด2ตัวนะครับ โดยจะเริ่มจากตัวเลขที่มีลำดับ ที่น้อยขึ้นไปเนาะ ก็จะเริ่มต้นที่ คู่นี้เลยนะครับก็คือ03เนาะ03 28 66 67 75นะครับ แถวต่อมาก็คือ81 85 88 91แล้วก็93เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง10ชุด10คู่นะครับ ต่อไปก็จะมาพิจารณานะครับกลุ่มตัวเลขที่ อยู่ในตำแหน่งที่มาบ่อยที่สุดนะครับเมื่อเทียบสถิติ 3-4 งวดที่ผ่านมานะครับโดยจะใช้กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์เนาะในตารางเป็นตัวเทียบนะครับ คู่ที่1เนาะตันมองไปที่ แถวที่3ที่4นะครับคู่ขวา
นะคู่ขวาก็คือคู่นี้นะ03นะครับ ต่อมาก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะ ตรงกลางเยื้องมาซ้ายเนาะเป็นคู่นี้นะครับ28นะครับแล้วก็ขึ้นไปที่ แถวที่1ที่2เนาะคู่ ตรงกลางนะครับคู่ตรงกลางก็คือ คู่นี้นะ6 7นะครับ ตัวนี้ก็ได้เนาะ เยื้อง ข้ามมานี้นะครับ ต่อไปนะครับก็เป็นแถวที่3ที่4เนาะ ตรงกลางเยื้องมา ซ้ายแบบนี้เนาะก็คือ91แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็เป็นแถวที่3ที่4เหมือนกันเนาะ ตรงกลางเยื้องมาขวา มาลักษณะนี้เนาะ ก็ได้มาครบเนาะทั้ง5คู่ครับจาก10คู่นะครับตัวที่ วงให้นะครับก็คือตัวที่มามากกว่า1ครั้งนะครับเมื่อเทียบสถิติ แต่ทุกตัวที่ลุงวางเนาะ มา1ครั้งครับทีนี้ก็มาดูหลักร้อยเนาะสำหรับ ท่านที่ ลุ้น3ตัวเนาะก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับ งวดที่ผ่านมาเนาะ ลุงให้ไป1กับ9เนาะก็ ไปเข้า9นะครับ หน่อยเฉพาะกิจนะครับ ก็ถือว่ายัง ไม่หลุดนะครับสำหรับหลักร้อยนะครับ งวดนี้ก็เหมือนกันเนาะลุงก็ให้2ตัวเท่าเดิม ก็จะให้อยู่ที่6เนาะ6กับ8นะครับเป็นหลักร้อยนะครับ พี่น้อง FC ก็ มองเนาะ มองผลลัพธ์ มองกลุ่มตัวเลขที่ลุงวางไว้ให้นะครับถ้า มีความเห็นแตกต่างจากนี้นะครับก็สามารถ จับชุดเพิ่มเติมได้ แต่ก็ให้ใช้ วิจารณญาณในการรับชมด้วย ที่ให้ไปก็เพื่อเป็น แนวทางในการตัดสินใจนะครับจากสูตรนะครับที่ได้รับชมไปเนาะรอบนี้ก็ กลุ่มตัวเลขผลลัพธ์ แต่ละแถวเนาะก็ ไม่เหมือนกันนะครับแต่ว่า กลุ่มตัวเลขอาจจะเป็นตัวที่ ไล่เลี่ยกันเนาะ ก็การจัดวางตัวเลขเนาะ ก็ยังมีเลขเบิ้ลให้เห็นเนาะ อย่างเช่นงวดนี้ก็ลุงก็วางเบิ้ลไว้สองคู่นะครับ ก็ลุ้นกันเนาะ ว่าจะเข้าต่ออีกงวดหรือไม่นะครับ ท้ายนี้นะครับ ลุงตั่นก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ที่ติดตามลุงตั่นมาโดยตลอดเนาะ ก็ลุงตั่นก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ลุงตั่นก็เตรียมเนาะ ที่จะทำคลิปอีกหนึ่งคลิปเนาะ ให้กับพี่น้องได้รับชมกันนะครับ ก็อาจจะเจาะลึกลงไปนะครับ อาจจะเป็น VIP เนาะ เจาะลึกเฉพาะ VIP ให้กับพี่น้องได้รับชมกันเนาะ ก็คอยติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังศึกษาข้อมูลอยู่เนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ลุงตั่นลงให้ได้รับชมกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไป วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ